ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฮูหยินเจ้าสำราญ ตอนที่ 49 ไม่ให้คนเลวเข้ามาพัก เฝิงเยี่ยไปไม่สนใจวิธีนี้ของเขาคนฉลาดแกล้งโง่กับคนฉลาดเขาพูดเพียง ขอบคุณที่ชม สี่คำเท่านั้นไม่พูดมากกว่านั้นแม้แต่คำเดียวคราวนี้กลับดีเหยียนปู้หลีอึ้งแล้วรีบส่งสายตาให้พังไห่พังไห่รับรู้ก็ตบหัวตัวเองพูดว่า โอ้ยท่านพ่อลูกลืมบอกท่านไปเมื่อครู่ส่งคนไปที่โรงเตี๊ยมเขาบอกว่าพระสนมไท่ฉังหวงกุ้ยเฟยเสด็จกลับไปเยี่ยมบ้านเดินทางผ่านที่นี่โรงเตี๊ยมถูกเหมาไปแล้วพูดอย่างไรก็ไม่ให้เข้าเลยขอรับ คำพูดนี้ไม่ใช่พังไห่โกขึ้นมาเองพูดถึงเหยียนปู้หลีนี้ก็ออกจากวังพร้อมไท่ฉังหวงกุ้ยเฟยจริงบ้านของไท่ฉังหวงกุ้ยเฟยอยู่ที่สุยหยวนทั้งสองคนมาถึงเมืองรูหนานก็แยกกันแล้วแต่เหยียนปู้หลีผู้นี้เหลี่ยมจัดกลัวว่าจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นจึงแนะนำหวงกุ้ยเฟยว่าระยะทางอีกไกลเดินทางก็ลำบากมิสู้พักอยู่ที่รูหนานเสียก่อนสัก 2-3 วันหวงกุ้ยเฟยก็เป็นคนเชื่อคนง่ายพักก็พักอย่างไรเสียก็จะถึงบ้านอยู่แล้วไม่ต้องรีบเอาตอนนี้ เว่ยมินแอบด่าสุนัขจิ้งจอกเจ้าใจทั้งๆที่รับปากดิบดีนึกไม่ถึงว่าจะยังให้วิธีนี้กับนางอีก นางเพิ่งมาถึงก็ส่งคนมาเฝ้าจับตานางคำพูดดั่งทองคำอะไรนั่นเหลวไหลทั้งนั้น เฟิงเยี่ยไปตอบกลับว่า เช่นนั้นความหมายของกงกงคืออยากจะพักอยู่ที่นี่หรือ พังไห่พูดแทนว่า ท่านพ่อรับพระบัญชาจากฝ่าบาทมาว่าจะต้องปกป้องท่านหญิงไม่ให้ห่างท่านหญิงอยู่ที่ใดพวกเราก็อยู่ที่นั่นพะยะค่ะ เหยียนปู้หลีพูดว่า แน่นอนว่าก็ต้องดูที่คุณชายเฝิงจะสะดวกหรือไม่ด้วย เฉินหยางบุ้ยปากพูดว่า ไม่ให้คนเลวเข้ามาพักเกลียดคนเลว เหยียนปู้หลีถึงได้สังเกตเห็นเฉินหยางเมื่อครู่มองไปยังคิดว่าเป็นสาวใช้ในบ้านเฟิงเยี่ยไปแต่พอได้ยินนางบ่นขึ้นมาเช่นนี้เฟิงเยี่ยไปก็กุมมือนางแน่นขึ้นอีก จึงคิดว่าความสัมพันธ์ต้องไม่ธรรมดาแน่เลยเอ่ยปากถามว่า คุณชายเฟิงท่านนี้คือ เป็นภรรยาข้าเอง เขาส่งตัวเฉินหยางให้กับหวังซุ่น พานางกลับไปก่อนแล้วเรียกแม่นมหลี่มาทานยาให้นางอีกรอบด้วย หวังซุ่นจึงพาเฉินหยางกลับไป แววตาของเฟิงเยี่ยไปก็มีความดูถูกแฝงอยู่เวลาที่เขาดูถูกคนจะมิได้เหมือนกับเหยียนปู้หลีที่เชิดคางอย่างนั้นสายตาสูงจนลดต่ำลงไม่ได้เขาก็แค่ยิ้มให้เจ้าทำท่าทางปกติสายตามองไปที่เจ้าหาความผิดปกติไม่เจอแต่ในใจจะรู้สึกมีบางอย่างตาคู่นั้นก็ราวกับแมวอย่างนั้นคนมักบอกว่าคนที่ทำผิดหรือทำเรื่องที่ละอายใจเวลาเห็นตาแมวแล้ว จะรู้สึกก็กลัวหลายปีมานี้เหยียนปู้หลีทำเรื่องชั่วช้าไม่น้อยไม่เคยมีสิ่งใดหลอกเขาได้แต่วันนี้กลับพังทลายบนตัวเฟียงเฟียงเปี่ยเขายิ้มให้เจ้าแต่ในสายตากลับเหมือนมีหมอกเย็นแยะเยือกปกคลุ มาอยู่จ้องมองไปที่เจ้าก็เหมือนกับเดินตัวเปลือยเปล่าในหน้าหนาวอย่างนั้น เหยียนปู้หลีใจกระตุกสายตาหลุกหลิก ที่แท้คุณชายเฝิงก็แต่งงานแล้ว เฝิงเยี่ยไปมีนิสัยเหมือนบิดาเขาเอาแน่เอานอนไม่ได้เมื่อครู่ยังยิ้มอยู่ตอนนี้ก็ทำหน้าบูดบึ้งเสียวความจริงไม่เชิงว่าบูดบึ้งก็แค่ไม่ยิ้มมองเหยียนปู้หลีอย่างเรียบเฉย เหยียนกงกงต้องขอโทษจริงๆคำพูดของภรรยาข้าเมื่อครู่ท่านก็ได้ยินแล้วนางไม่ชอบคนแปลกหน้าพักอยู่ในบ้านท่านไม่ทราบภรรยาข้ามีโรคละเมออยู่หากนอนไม่ดีกลางคืนก็จะออกมาเดินเล่นถึงตอนนั้นทำท่านตกใจข้าจะผิดอย่างใหญ่หลวง ดังนั้นเชิญท่านไปพักที่อื่นเสียเถอะ ในใจเหลียงอู่เย่คิดว่าใช้ได้เลยโกหกได้เนียนจริงๆคิดว่าเฉินหยางเองก็คงไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคนี้อยู่กระมัง ตอนที่50ผูกพัน ไล่คนชัดเจนถึงขั้นนี้แล้วจะไปก็ไม่วางใจหากสองคนนี้มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆหัวเขาก็ยากจะรักษาไว้ได้แต่จะหน้าด้านพักอยู่ที่นี่ก็เสียหน้าอีกเขาทนมานานหลายปีขนาดนี้ถึงได้มีฐานะเช่นทุกวันนี้เทียบกับหน้าแล้วเงินยังต้องถอยหลบไปจะทำอย่างไรดีคนเป็นขันทีอย่างอื่นไม่มีจะมีก็แต่ความคิดการใหญ่เท่านั้นเขาทั้งสองคนหารือกันก็สั่งพังไห่ว่า เจ้าไปหาโรงเตี๊ยมที่ดีที่สุดในเมืองนี้แล้วบอกเถ้าแก่โรงเตี๊ยมว่าเหมาหมดเลยทำงานให้ไวประเดี๋ยวยังต้องเชิญท่านหญิงไปที่นั่นอีก ไม่ใช่แค่ความคิดไวการบีบคนอื่นก็เป็นเรื่องถนัดเว่ยหมิ่นยังไม่ทันพยักหน้าเขาก็พูดเองเออเองขึ้นมาอีก เชิญท่านหญิงเสด็จที่โรงเตี๊ยมจะดีกว่ากระมังไม่เช่นนั้นกระหม่อมก็ยากจะทูลตอบฝ่าบาทได้ท่านเองก็ต้องถูกตำหนิฝ่าบาทพวกเรามีนิสัยอย่างไรท่านก็รู้ดีเรื่องมากเสียหน่อยดีกว่าไม่ทำตามอย่าทำให้พระองค์ไม่พอใจเลยไม่เช่นนั้นหากตำหนิลงมากระหม่อมหนังเหนียวไม่เป็นไรเกรงว่าสหายของท่านจะลำบากไปด้วย คำพูดข่มขู่ก็เล่นลูกไม้ได้นี่เป็นฝีปากขันทีที่ปรนนิบัติฝ่าบาทที่สำคัญก็คือต้องพูดจาไพเราะคำพูดที่พูดออกมาจะต้องทำให้เจ้านายมีความสุขในวังวันนี้เจ้าเลื่อนยศพรุ่งนี้เจ้าตกอับเป็นเรื่ององค์ปกติธรรมดาดังนั้นการขู่ก็เป็นฝีมืออย่างหนึ่งไม่แน่พรุ่งนี้คนเขาก็ได้เลื่อนยศแล้วอย่างนะนอคนโบราณว่าไว้เหลือทางรอดไว้ให้วันหลังยังสู้หน้ากันได้อีกวาจาก็อย่าพูดบีบคั้นเกินไปเพื่อเหลือทางรอดให้กับตัวเอง คำพูดของเหยียนปู้หลีแม้จะไม่น่าฟังแต่เหตุผลนั้นก็มีผิดยามนี้เฝิงเยี่ยไปมีเงินแต่ไม่มีอำนาจยศสูงกว่าตำแหน่งหนึ่งสามารถกดให้จมดินได้อีกอย่างนี้ยังเป็นฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่กับฟ้าอีก ในใจเว่ยหมิ่นรู้สึกร้อนรนรีบหันไปมองเฝิงเยี่ยไปกลัวว่าเขาจะรู้ข้อตกลงระหว่างนางกับฮ่องเต้จากนั้นก็หันกลับมามองเหยียนปู้หลีด้วยความโกรธแค้นกัดฟันคิดจะฉีกร่างเขาเป็นชิ้นๆเจ้าหุบปากเดี๋ยวนี้บังอาจนักที่กล้าพูดกับข้าเช่นนี้ เหยียนปู้หลีรีบกล่าวมิบังอาจดูท่าทางผูกพันเช่นนี้แล้วยังไม่ยอมให้รู้อีกยังคงเป็นฝ่าบาทที่รอบคอบไม่เช่นนั้นพักอยู่ที่นี่สักเดือนหนึ่งจริงๆพอผูกพันมากขึ้นก็ยากจะแยกจากกันได้แล้ว เฟิงเยี่ยไปมองเว่ยหมิ่นก็เหมือนกับตอนเด็กๆอย่างนั้นมีเรื่องอะไรก็เก็บไว้ในใจเจ้าไม่ถามนางไม่พูดเจ้าถามไปแล้วก็ไม่แน่ว่านางจะพูดนี่ยังเป็นเพียงแค่เรื่องหนึ่งที่เขารู้แล้วเรื่องที่เขาไม่รู้เล่าใครจะไปรู้ว่าตกลงนางฝืนทนอะไรไว้อยู่ เหลียงอูเย่เองก็ฟังออกฮ่องเต้พระองค์นี้เจ้าเล่ห์ยิ่งนักคนก็หนีมาไกลถึงขนาดนี้แล้วยังไม่วางใจส่งคนมาเฝ้าอีกเขายังคิดว่าท่านหญิงอย่างนางมีหน้ามีตาแค่ไหนที่แท้ก็เป็นนกที่ถูกเลี้ยงไว้ในกรงทองดูเหมือนมีปีกบินได้แต่ที่ขากลับถูกผูกเชือกเอาไว้คิดจะบินไกลกว่านี้ยังต้องดูว่าคนที่ถือเชือกอยู่ข้างล่างยอมหรือไม่ เฟิงเยี่ยไปกลับมองอีกมุมหนึ่งออกเหยียนปู้หลีเป็นขันทีประจำตัวฮ่องเต้ทั้งเป็นคนสำคัญอีกฮ่องเต้ส่งเขามาเฝ้าเว่ยหมิ่นออกจะเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนไปหน่อย ดังนั้นที่เหยียนปู้หลีมาเมืองรูหนานอาจจะมิใช่มีราชโองการอยู่กับตัวเพียงฉบับเดียวพอมองลงไปลึกๆที่เขามาเฝ้าเว่ยหมิ่นเป็นเพียงหนึ่งเหตุผลในนั้นอีกอย่างก็คือหาโอกาสแก้แค้นเขาเว่ยหมิ่นไม่บอกพวกเขาเรื่องที่ตัวเองมีข้อตกลงกับฮ่องเต้แต่ก็เห็นได้ว่าฮ่องเต้เองคิดได้ดีนักพอมาถึงรูหนานก็ไม่พักที่โรงเตี๊ยมแต่จะพักอยู่ที่บ้านของเขาคงคิดว่าฐานะท่านหญิงของตนเองจะเป็นประโยชน์ให้ได้บ้างอย่างน้อยช่วงเวลากับขันก็ยังมีฐานะของนางกฎอยู่พวกทหารชั้นต่ำพวกนั้นย่อมไม่กล้าลงมือผีผลาม เหยียนกงกงพูดถูกอยู่กับข้าข้าไม่อาจรับรองความปลอดภัยของท่านหญิงได้อย่างไรก็ขอเชิญท่านหญิงไปโรงเตี๊ยมให้องครักษ์ดูแลจะดีกว่า สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฮูหยินเจ้าสำราญ